เจียงเจ๋อหมินเป็นประธานาธิบดีพุทธศักราช 2536 ถึง 2546 คือ 10 ปี ตอนนี้จีนเข้าสู่ยุคกินอิ่มนอนอุ่น แปลว่าอะไร เศรษฐกิจจีนพัฒนาจนทุกคนมีข้าวกินครบ 3 มื้อ มีบ้านอยู่ มีพลังงานเพียงพอจะสร้างความอบอุ่นให้ทุกคนในช่วงหน้าหนาว เติ้งเสี่ยวผิงเป็นคนเลือกเจียงเจ๋อหมินรุ่นผู้นำรุ่นที่ 3 และต่อด้วยรุ่นที่ 4 ก็คือหูจินเทา เจียงเจ๋อหมินคือคนที่เข้าใจระบบเศรษฐกิจแบบตะวันตกที่สุดโดยเป็นหนึ่งในผู้ควบคุมการเกิดขึ้นและเติบโตเติบใหญ่ของเซี่ยงไฮ้ในเขตเศรษฐกิจ เพราะเจียงเสี่ยวหมินนั้นอดีตเป็นนายกเทศมนตรี และเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ เจียงเจ๋อหมินนั้นได้คิดทฤษฎี 3 ตัวแทนขึ้นมา3ตัวแทนนี้หลักใหญ่ก็คือว่าเป็นการตัวแทนคิดในการเป็นการสร้างผลผลิตในทางด้านเศรษฐกิจ เป็นตัวแทนการพัฒนาของวัฒนธรรม การพัฒนาวัฒนธรรมให้ยิ่งยงยิ่งใหญ่ เป็นตัวแทนผลประโยชน์ที่ตั้งของประชาชน และนี่คือครั้งแรกที่มีกล่าวจริงๆแล้วสิ่งที่เจียงเจ๋อหมินตั้งขึ้นมาใน 3 ข้อเมื่อกี้นี้ก็คือความฝันของจีนที่เขาเรียกว่า China Dream ที่สีจิ้นผิงเอามาใช้ ในช่วงหลัง เพราะฉะนั้นแล้ว China Dream ที่สีจิ้นผิงพูดวันนี้มีที่มาที่ไปตั้งแต่สมัยเจียงเจ๋อหมิน แปลว่าอะไรแปลว่านโยบายหลักๆที่ผู้นำแต่ละรุ่นเขาตั้งเอาไว้เนี่ยผู้นำรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่ละทิ้งจะไม่ละทิ้งจะยังยึดถืออยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าดัดแปลงให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้คือคำตอบในที่สุดว่าทำไมจีนถึงคิดอย่างนั้นเจียงเจ๋อหมินประกาศความฝันของจีน3ประการที่บรรลุให้ได้ในครบวาระครบรอบ100 ปีของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปี 2564 ก็คือปีหน้าโดยเขาตั้งความฝันไว้3ประการคือเจียงเจ๋อหมินตั้งไว้ว่าจีนต้องเป็นสังคมกินดีอยู่ดีในปี 2021 นะซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่สีจิ้นผิงพูดนะว่าคนจนในจีนปี 2020 ปีนี้จะต้องหมดไปละคือไม่มีท่านผู้ชมครับ 1,400 ล้านคนจะไม่มีคนจนเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์ไหมครับเป้าหมายของเจียงเจ๋อหมินคือปี 2021 ปีหน้า GDP ต่อหัวจะต้องขึ้นถึง 10,000 หยวนต่อคนจากระดับ 5,000 หยวนในปี 2000 2 สังคมจะต้องเข้มแข็งและทันสมัยเป้าหมายคือปี 2592 คืออีก 29 ปีข้างหน้าจากนี้ไปเมื่อครบ100 ปีการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนจีนจะต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว 3 นี่สำคัญมากท่านผู้ชมอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนอย่างสมบูรณ์ก็คือนโยบายจีนเดียวซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยจินซีฮ่องเต้ไล่มาเรื่อยๆถึงราชวงศ์ฮั่นถึงราชวงศ์ถังถึงราชวงศ์หมิงมาจนกระทั่ง ถึงยุคนี้ยุคสาธารณรัฐและถึงผู้นำรุ่นที่1รุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นที่4รุ่นที่5คือต้องเป็นจีนเดียวไต้หวันจะต้องเป็นของจีนทิเบตต้องเป็นของจีนนะฮะซินเกียงต้องเป็นของจีนทุกอย่างต้องเป็นของจีนซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดของจีนและจุดอ่อนของจีนซึ่งผมจะพูดในภายหลังนะครับและทั้งหมดนี้ที่เจียงเจ๋อหมิน สั่งมาแล้ววางนโยบายมันก็เลยเกิดการก่อสร้างอย่างมโหฬารอย่างเช่นสะพานเชื่อมฮ่องกงจูไห่มาเก๊าในปี 2544 ซึ่งเสร็จสมบูรณ์และเปิดตัวในปี 2551 มีการสร้างโครงสร้างพัฒนาเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่ปากแม่น้ำจูเจียงหรือเขาเรียก Pearl River Delta ลุ่มแม่น้ำไข่มุกกินพื้นที่เกือบ 40,000 ตารางกิโลเมตรเป็นที่พำนักของประชากรมากกว่า 55 ล้านคน และก็พัฒนาเศรษฐกิจฮ่องกงมาเก๊ากวางโจวเซินเจิ้นจูไห่โฝซานจงซานตงกวนกุ้ยโจวเจียงเหมินและ เจ้าชิ่งเข้าไว้ด้วยกันรวมกันเบ็ดเสร็จหมดเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่เจียงเสี่ยวหมินทิ้งเอาไว้ ก่อนที่จะเกษียณอายุไป มาถึงผู้นำรุ่นที่ 4 คือหูจินเทา 2546 ถึง 2556 คือ 10 ปี หูจินเทาเนี่ยจบวิศวะชลประทานจากมหาวิทยาลัยชิงหัวมีกิจกรรมที่ดีเลิศ หูจินเทาเป็นบุคคลที่นิ่งเหมือนท่อนไม้ท่วงท่าเหมือนผู้จัดการธนาคารที่เข้ามาจัดการประเด็นต่างๆอย่างระมัดระวังเขาร่ำเรียนและฝึกฝนอย่างเหมือนวิศวกรใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในเขตประเทศจีนที่ยากจนที่ไม่ได้เจริญเติบโตฟู่ฟ้าไม่เหมือนเจียงเจ๋อหมินเจียงเจ๋อหมินจะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ที่ร่ำรวยฟู่ฟ้าแต่หูจินเทาจะไปอยู่ในแต่ละแห่งอย่างเช่นมณฑลกานซูที่ยากจนที่สุดอย่างเงี้ยเขาไปสัมผัสกับคนที่จนๆเติ้งเสี่ยวผิงเขามองการไกลเขามองว่าเจียงเจ๋อหมินเขาเป็นคนเปิดประเทศแต่เจียงเจ๋อหมินเป็นคนพัฒนาให้เกิดการค้าขายมากขึ้นเมื่อเกิดการค้าขายมากขึ้นระบบทุนนิยมคือผู้นำรุ่นที่3ผู้ซึ่งมีความเข้าใจระบบทุนนิยมดีที่สุดคือเจียงเจ๋อหมินนั้น เมื่อพัฒนาขึ้นมาแล้วมันก็จะเกิดปัญหาตามจะเกิดคนจนมากขึ้นนะฮะมีคนว่างงานปัญหาสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมเติ้งเลยเลือกหูจินเทาซึ่งเป็นคนที่ทำงานอยู่ในที่ที่คนจนมาก่อนไม่เคยอยู่ในที่ที่คนรวยเพื่อที่จะมาพัฒนานโยบายต่างๆเพื่อทำให้คนจนในประเทศจีนนั้นดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยมองว่าหูจินเทาน่าจะเป็นคนที่เข้าใจปัญหาคนจนได้ดีกว่านะพอหูจินเทาไปนะฮะผู้นำหูจินเทาก็พาจีนแต่ในยุคหูจินเทาในปี 2549 หูจินเทาได้พาจีนซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจขึ้นมาแซงญี่ปุ่นขึ้นเป็นอันดับ2ในโลกนี้แต่สถานการณ์ของเศรษฐกิจที่ดีทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันทางรายได้คอร์รัปชันระบาดไปทั่วทุกระดับเลยทั้งภูมิภาคและการเมืองเจ้าที่รัฐบาลฉวยโอกาสคดโกงผลประโยชน์จากประชาชนอีกทั้งปัญหามลพิษมากที่สุดชาติหนึ่งของโลกเมื่อหูจินเทาเกษียณอายุไปก็ถึงยุคสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงขึ้นมาเมื่อปี 2556 สีจิ้นผิงเป็นคนปักกิ่งพ่อของสีจิ้นผิงชื่อสีจ้งซุนเป็นอดีตผู้นำระดับสูงพรรคคอมมิวนิสต์เคยดำรงตำแหน่งสำคัญอย่างเช่นเป็นรองนายกเทศมนตรีผู้ว่าการมณฑลกวางตุ้ง เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำมณฑลกวางตุ้งรองประธานสภาผู้แทนตอนที่สีจิ้นผิงจะเข้ารับเป็นตำแหน่งประธานาธิบดีนั้นทางตะวันตกวิเคราะห์ว่าสีจิ้นผิงจะปกครองลำบากเพราะว่าประเทศจีนไม่มีอำนาจเด็ดขาดแต่ทุกอย่างสีจิ้นผิง ทำตรงกันข้ามหมดเลยสีจิ้นผิงรวบอำนาจทั้งหมดเข้ามาอยู่ในมือทั้งหมดแล้วสีจิ้นผิงทำในสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่สะสมมาตั้งแต่สมัยเจียงเจ๋อหมินจนถึงหูจินเทาก็คือการคอร์รัปชันสีจิ้นผิงเข้ามาได้ไม่นานสีจิ้นผิงเอาสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ 1,400,000 คนเข้าคุกนะฮะแล้วก็เอารัฐมนตรีและผู้ คนระดับรัฐมนตรีประมาณ 200 คนถูกจับดำเนินคดีการปราบคอร์รัปชันเขาปราบคอร์รัปชันให้เกิดผลจริงและเขาสร้างความนิยมอย่างมหาศาลมีคนบอกว่า American Dream คือความฝันของอเมริกาแต่เป็นความฝัน American Dream เป็นความฝันปัจเจกบุคคล อยากจะมีบ้านอยากจะมีสระว่ายน้ำมีรถยนต์คันหนึ่งแต่ Chinese Dream ของสีจิ้นผิงซึ่งหมู่คณะสีจิ้นผิงตั้งเป้าหมายไว้3ประการคือเขาต้องการจะทำประเทศจีนทั้งประเทศเขาไม่ได้ไปเน้นว่าใครคนใดคนหนึ่งว่าปี 2563 คือปีนี้จะเป็นปีที่ประเทศไม่มีคนจน 2578 อีก 15 ปีจากนี้ไปคือคศ 2035 จีนจะเป็นประเทศที่ทันสมัยกับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วข้อที่ 3 ปี 2593 ปี 2050 จีนจะเป็นประเทศมหาอำนาจเลยนะซึ่งเป็นปีที่ครบรอบ100 ปีของการที่เหมาเจ๋อตุงชนะสงครามกลางเมืองและตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนนโยบายคอร์รัปชันปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งแก้ไขไม่ได้ในสมัยประธานาธิบดีหูจินเทาความเด็ดขาดเมื่อใช้ในทิศทางที่เป็นประโยชน์คนจีนถึงชอบ อีกทั้งสีจิ้นผิงมีความฝันที่ใหญ่กว่าหูจินเทาคือต้องการเป็นประเทศมหาอำนาจคิดเหมือนหยงเล่อคิดเหมือนราชวงศ์ฮั่นคิดเหมือนราชวงศ์ถังสมัยเติ้งเสี่ยวผิงเปิดให้มีเอกชนจีนเติบโตมาด้วยเอกชนแต่ว่าลักษณะเด่นของจีนอีกอย่างคือในส่วนยอดของระบบเศรษฐกิจจะเป็นรัฐวิสาหกิจในรัฐวิสาหกิจที่ใช้ทุนอย่างเข้มข้นและจีนคุมหมดเช่นอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมคมนาคมการเงินเหล็กซีเมนต์ไฟฟ้าเป็นของรัฐหมดอีกทั้งยังแตกรัฐวิสาหกิจให้แข่งขันกันเองอย่างเช่นอุตสาหกรรมโทรคมนาคม China Mobile ก็กลายเป็นมีเพิ่ม China Telecom มาแข่งกันแต่รัฐบาลจีนมีบทบาทในเศรษฐกิจที่ควบคุมกลไกมากมายธนาคารใหญ่ในรัฐ4แห่งเป็นของรัฐรัฐคุมราคาปัจจัยการผลิตได้หมดเพราะเหล็กซีเมนต์โทรคมนาคมไฟฟ้าเป็นของรัฐเพราะฉะนั้นเวลาจีนเขียนแผนยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมจีนถึงทำได้เพราะว่าเมื่อมีแผนยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมธนาคารของรัฐก็จะปล่อยเงินกู้สนับสนุนอุตสาหกรรมนั้นกดราคาปัจจัยการผลิตให้ถูกเศรษฐกิจจีนจึงซับซ้อนเพราะว่า 90% ของแรงงานอยู่ในภาคเอกชนแต่บริษัทใหญ่ๆกลับเป็นของรัฐบาลเพราะฉะนั้นแล้วในแนวคิดของสีจิ้นผิงจะต่างกว่าเติ้งเสี่ยวผิงอยู่ประเด็นที่สำคัญตรงนี้ สมัยเติ้งเสี่ยวผิงก็คือการตั้งเป้าเพิ่มกำลังผลิตโดยไม่สนคุณภาพแต่ในยุคสีจิ้นผิงพบว่าปัญหาไม่ใช่ปริมาณปัญหาตอนนี้คือคุณภาพหลักคิดของสีจิ้นผิงคือพัฒนาคุณภาพเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจจากการเกษตรมาเป็นอุตสาหกรรมต้องยกอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงนั่นคือทำไมสีจิ้นผิงถึงเน้น AI ปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence พยายามเปลี่ยนจากภาคอุตสาหกรรมไปเป็นภาคบริการมากขึ้นสีจิ้นผิงเคยพูดในที่ประชุมพรรคคอมมิวนิสต์เรื่อง AI กล่าวสุนทรพจน์ในเรื่อง AI ว่า AI Artificial Intelligence หรือว่าปัญญาประดิษฐ์จะตอบโจทย์ทุกด้านของจีนในอนาคตได้หมดเลยครับ